Benz W207 นะครับ มีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำสตาร์ทรถกดรีโมททุกวันนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ แต่ปัญหาของรถคันนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ท เงียบนะครับ เสียงล็อกคอไม่ทำงานแล้วก็บิดกุญแจ on นะครับ สัญลักษณ์บนหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ครับหลังจากทำการรื้อรถนะครับ หาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ อุปกรณ์ที่เสียจะเป็นตัวล็อกคอไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการถอดล็อกคอที่เสียออกมาจากรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มาบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ จบหน้างานได้เลยนะครับ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้านะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการเช็คโค้ดลบโค้ดให้เรียบร้อยนะครับกุญแจรีโมทที่มีทุกดอกใช้งานได้ปกตินะครับ กดล็อก กดเปิดนะครับ สตาร์ทครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ท สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ รถลูกค้าท่านใดมีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ บิดสตาร์ทเงียบนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่ขึ้น คอพวงมาลัยล็อกนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ทั่วไทยนะครับ